สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ สิบสี่ แล้วค่ะคุณผู้ชม สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ จินตนาจะลงแนวทางรัฐบาลไทยเซียนเอค่ะคุณผู้ชม มาแล้วค่ะ เซียนเอชุดเต็ม เอยชุดเจาะค่ะคุณผู้ชม ชุดเต็มจินตนาลงไหเมื่อวานค่ะ แล้วก็ตัววิ่งนะคะคุณผู้ชมก็ลงให้แล้วนะคะ ค่ะชุดเจาะ เป็นโค้งสุดท้ายค่ะ โค้งสุดท้ายของ รัฐบาลไทยวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะคุณผู้ชม แนวทางรัฐบาลไทยของเซียนเอค่ะ ตั้งแต่เลขวิ่งเนาะค่ะ วิ่งอย่างเดียวไม่หลุดค่ะคุณผู้ชม นะคะ ไม่เคยหลุดเลยค่ะคุณผู้ชมเพิ่นให้วิ่งมาสองตัวค่ะ วิ่งตัวมาตัวบางครั้งก็มาสองตัวเลยนะคะคุณผู้ชม เซียนเอค่ะ อ่าแล้วก็จับคู่ให้ งวดที่แล้วจับคู่บ่เข้าค่ะคุณผู้ชมเฉียดนิดเดียวนะคะน่าเสียดายเนาะพี่น้องเอ้ย แนวทางค่ะ กับ สำหรับผู้ที่เพิ่นเอานำเลขวิ่งนะคะ ไปเป็นเป็น ตัวหาคู่ใส่ค่ะคุณผู้ชม ได้วิ่งไปนะคะ แจ๋วมากเลยค่ะคุณผู้ชมแนวทางของเพิ่นนะคะ ได้เลขวิ่งไปก็เข้าไปที่วิ่งจริงๆนะคะคุณผู้ชมวิ่งบ่หลุดค่ะแล้วก็ไปจับคู่ใส่เอาเองค่ะคุณผู้ชมหาที่มาเนาะค่ะ คันผู้เพิ่นเบิ่งเป็นเนาะค่ะเพิ่นสิอั่น เพิ่นสิไปจับคู่หาคู่ ที่ของเซียนอื่นมาใส่ก็ได้ค่ะคุณผู้ชมจะบ่พลาดเลยค่ะเหมือนกับไม่ยึดอยู่กับคนเดียวเซียนเดียวเนาะค่ะเนาะเพราะว่าแนวทางมันเชื่อบ่ได้เด้อค่ะคุณผู้ชมนะคะบางครั้งเพิ่นจับคู่ให้บ่เข้าแต่ตัววิ่งเพิ่นมาเนี่ยสุดยอดแล้วค่ะแต่เราหาตัววิ่งก็หายากอยู่เนาะค่ะคุณผู้ชม มีแต่คิดเอาเองเนาะค่ะส่วนมากมีแต่คิดเอาเองแล้วก็ไปต่อ ขอขอบคุณหลายๆค่ะคุณผู้ชม ที่เข้ามาเบิ่งแนวทางนะคะ มาให้กำลังใจกับจินตนา ก็บ่รู้สิไปไสเนาะค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้มาเอาบันเก็บบรรยากาศค่ะ ข้างหนองประจักษ์ค่ะคุณผู้ชม เอาบรรยากาศ อ่ามาฝากคุณผู้ชมนะคะ ว่าจะไปหาเบิ่งน้ำท่วมค่ะคุณผู้ชมให้ ทันกับเทรนแน่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าช่วงนี้นะคะฝนตกสุกค่ะคุณผู้ชมฝนตกแล้วก็ฝนตกดีค่ะแล้วก็ ฝน มาแบบนี้บรรยากาศน้ำท่วมก็เกิดขึ้นเนาะค่ะเนาะจินตนาก็เลยว่าจะไปหาน้ำทงไฮ่ทงนาเก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องนำแน่นะคะสำหรับผู้อยู่ในเมืองนะคะ ก็เลยบ่ได้ไปนะคะคุณผู้ชม เอาเป็นว่ามาอยู่แถวๆนี่แหละค่ะคุณผู้ชมได้ออกกำลังกายนำนะคะ แล้วก็เอาแนวทางมาฝากคุณผู้ชมนำเป็นของเซียนเอค่ะคุณผู้ชม เซียนเอวันที่สิบหกเป็นโค้งสุดท้ายค่ะสิบหกกันยายน นะคะเป็นโค้งสุดท้าย ของงวดนี้นะคะ อ่าเลขสิตรงกับคนอื่นบ่หันบ่บ่ตรงเด้อค่ะคุณผู้ชม รู้สึกว่ามาไม่เหมือนคนอื่นนะคะจับตามองดีๆเด้อค่ะคุณผู้ชม ผู้ที่ตามเซียนเออยู่ค่ะเพราะว่าแนวทางของเพิ่น อ่า เลขวิ่งเพิ่น จินตนามองเทื่อใดก็คือแบบว่าแม่นบ่มาตัวนี้เนาะค่ะจินตนาไปเทียบใส่กับวิ่งเงินล้านไหมคะคุณผู้ชม พอดีวิ่งเงินล้านก็บ่มาเนาะค่ะเอ๊ะงวดนี้คือบ่เห็นวิ่งเงินล้านมานะคะคุณผู้ชมงวดที่แล้วก็หลุดนะคะงวดก่อน งวดก่อนเข้าอยู่ค่ะคุณผู้ชมเข้าหนึ่งตัว งวดที่แล้วบ่เห็นเอ่องวดที่แล้วบ่เข้าค่ะ งวดนี้บ่เห็นท่านเห็นเลยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยว มื้อนี้มันก็ควรจะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะเพราะว่าวันที่สิบสี่แล้วค่ะ แล้วก็ยังอีกหลายเซียนเด้อค่ะคุณผู้ชม อ่าพระอาจารย์วัดโพค่ะเพิ่นเพิ่นให้แนวทางมาหรือว่าสิซ่อมเบิ่งว่าซั่นค่ะคุณผู้ชม จินตนาบ่ซ่อมค่ะคุณผู้ชมเอาลงโลดเนาะค่ะ เอาลงคุณผู้ชมได้เบิ่งโลดบ่ว่าเลขออกจังค่อยมาเว้านำก้นเนาะค่ะย้าน ย้านคุณผู้ชม ว่าเนาะค่ะ นานาจิตตังแหมค่ะคุณผู้ชม เอามาให้เบิ่งแล้วบัดทีนี้แล้วแต่ จะเข้าบ่เข้าเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นให้มาค่ะเพิ่นก็สิเฮ็ดเคยอ่าแนวทางเพิ่น เคยได้เคยเข้าเนาะค่ะเพิ่นก็เลยเอามาฝาก เอาอยากให้ เอฟ ซี ได้เห็นค่ะจินตนาก็จะเอาลงให้เบิ่งโลดเนาะค่ะ มื้ออื่นเนาะค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้มี โอ้หลายเซียนมากเลยค่ะแทบอยากจะสรุปเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเอาของเซียนเอไปเบิ่งก่อนค่ะคุณผู้ชม ได้ของเซียนเอแล้วเรียบร้อยจินตนาก็จะลงต่อไปก็คือเป็น เอ่อเป็นของ หนุ่มภูพานแล้วก็มีหนุ่มภูพานแล้วก็มี ของเซียนอุดรเซียนอ้าย เอ่อ แล้วก็เอ่อเมื่อกี้ของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์เพิ่งส่งมาค่ะคุณผู้ชม เพิ่งส่งมาว่าเป็นเลขฝันว่าซั่นค่ะจินตนาก็จะเอาใส่ลงโค้งสุดท้ายสรุปยอดโลดเนาะค่ะสรุปรวมเลยดีกว่าค่ะ ของอาจารย์ยอดเนาะค่ะเนาะเป็นเลขฝันเพิ่นอยากเอามาฝากคุณผู้ชมนำค่ะ เพิ่นเคยฝันแม่นนะคะเพิ่นก็เลยอยากเอามาฝากคุณผู้ชมนำจินตนาก็จะเอาลงให้เบิ่งอยู่ค่ะ ค่ะคุณผู้ชม อ่า ที่ลงไปแล้วนะคะจินตนาจะบ่สรุปค่ะคุณผู้ชมเพราะว่างวดนี้แนวทางบ่หลายเซียนเนาะค่ะจินตนา อ่ายุ่งยากไหมคะคุณผู้ชมยุ่งยุ่งมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมจักสิใช้คำใด งวดใดก็งวดนั้นเนาะค่ะเนาะอีกอย่างกำลังใจมันบ่มาค่ะคุณผู้ชมเพราะว่า อ่า กำลังใจมันเป็นเพราะ YouTube ค่ะ YouTube ทำให้เราขาดกำลังใจค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าก็ได้กำลังใจนำคุณผู้ชม แต่ว่าก็บ่รู้ว่าผิดกฎแบบใดนะคะคุณผู้ชมไม่รู้ความผิดของตัวเองนะคะมีข้อหาให้เราเฉยเลย ก็เลยเบิดกำลังใจค่ะในการที่จะ ไปตรงนั้นตรงนี้เนาะค่ะ ก็เพียงได้แต่รอๆค่ะคุณผู้ชม จินตนาก็แฮ่งมีปัญหาหลายอย่างทางสุขภาพเนาะค่ะ ก็เลยเอาเป็นว่า งวดนี้ก็เป็นมาลอยออยแอคือเก่าค่ะคุณผู้ชม เป็นง้องแงงง้องแงงคือเก่าค่ะ ติดตามเบิ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะ แทนแนวทางเข้าเนาะค่ะ จินตนาก็ได้มาฝากคุณผู้ชมนิดๆหน่อยๆไปเรื่อยๆค่ะคุณผู้ชม ฮอดถึงจังหวะมันก่อนเนาะค่ะ จังหวะดีก็อาจจะได้แนวทางดีๆมาฝากคุณผู้ชมเนาะ จังหวะนี้อยู่แบบนี้ก่อนค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชมไปเบิ่งแนวทางของเซียนเอดีกว่าเนาะค่ะ จินตนาสิจ่มไปหลายค่ะคุณผู้ชม มันเครียดค่ะ ด้วยกำลังใจจากคุณผู้ชมค่ะ ทำให้สู้ต่อนะคะ จะลงแนวทางให้คุณผู้ชม เป็นแนวทางของเซียนเอค่ะ เซียนเอโค้งสุดท้ายเป็นชุดเจาะค่ะ เอาไปเบิ่งแนวทางกันได้เลยค่ะ ค่ะ โค้งสุดท้ายค่ะ โค้งสุดท้ายของเซียนเอค่ะคุณผู้ชม เซียนเอให้โค้งสุดท้ายงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ชุดเป็นชุดเจาะค่ะคุณผู้ชม คัดให้แล้วค่ะ คัดมาเน้นๆบน สาม คู่ค่ะคุณผู้ชม ไปกลับด้วยนะคะ หรือถ้ามักถ้าชอบเนาะค่ะ มี สาม คู่ด้วยกันนะคะคุณผู้ชม มาหนึ่งค่ะคุณผู้ชม มีหนึ่งทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ หนึ่งเป็นหลักสิบเนาะค่ะ หนึ่งเป็นหลักสิบค่ะ มี หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ แล้วก็มีเลขล่างนำค่ะคุณผู้ชม ส่วนล่างก็คือ หนึ่งเจ็ด แล้วก็ เก้าเจ็ด ค่ะ เป็นล่างนะคะ เอาค่ะ คุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้ค่ะ ถ้ามักกะจั่งค่อยจัด ขัดกะผ่านเนาะค่ะ เพราะว่าแนวทางมันมาจากการคำนวณค่ะคุณผู้ชม เซียนเอก็จับคู่มาให้แล้วนะคะ จากเลขวิ่งที่เพิ่นให้มาเนาะค่ะ งวดนี้นะคะคุณผู้ชม จะมาคือเก่าบ่หรือจั่งใดก็พิจารณาเอาค่ะคุณผู้ชม ค่ะ เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางค่ะ แนวทางที่ให้มา ไม่มีใครรู้ว่ามันจะเข้าหรือจะหลุดตัวไหนค่ะ ก็พิจารณาเอาเด้อค่ะคุณผู้ชม จินตนาขอให้คุณผู้ชมทุกท่านจงหมานๆเด้อค่ะคุณผู้ชม ขอให้โชคดีทุกคน งวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ เป็นโค้งสุดท้ายพอดีค่ะ ที่เพิ่นจับคู่ให้เนาะ จากที่จินตนาลงให้มีตัววิ่ง แล้วก็มาเป็นชุดเต็ม แล้วก็ชุดเจาะค่ะคุณผู้ชม เอา ขอให้มันๆปังๆสุกคน คลิปนี้สวัสดีค่ะ